อะไรวะเนี่ยทำไมเลือดผมออกเยอะขนาดนั้นวะน่ะ โอ้โหลิฟต์ตกไฟไหม้ด้วย อุ้ยไฟสวยนะสะเก็ดไฟอะไรสวยมาก นี่เรามาทำไมเนี่ย นี่มันสวนสนุกเหรอ What the fuck อ่าไปห้องถัดไปก่อนแล้วกัน โอ้โหนี่เหมือนมาจากภาค Simulator แล้วก็มีโปสเตอร์จากภาค Security Breach ไปโอ้โหทางนี้ไม่เคยเห็นนะ ไม่เคยเห็นเลยแหละ คือผมไม่ได้ติดตามไงซีรีส์นี้ เห็นว่ามันภาพสวยดีแต่ก็ไม่ค่อยได้ดู พอเล่นเองรู้สึกเฮ้ย ไอหุ่นนี่ Emergency Jaws นะฮะเขาวงกตเหรอวะเนี่ย โอ้เขาวงกตจริงด้วยไปเดินถูกทางเด้อ เฮ้ยอะไรแบบๆตามทางอะไรแบบๆไปก็แล้วกัน จะโดนเซ็กโซโปเตเมียไหมเนี่ย ปึ๊บ อะไรอ่ะ อ๋อไอโจ๊ดนี่ว่ะ เสียงอะไรวะ อะไรวะเนี่ยเฮ้ย เสียง ลม ห้องถัดไปได้ไง โอเคอะไรวะเนี่ยนี่อยู่ในห้อง Circus Baby แต่นี่คือ Scooping Room เหรอ มันพังหมดเลยเหรอ เออเมื่อกี้ผมไม่ได้อ่านคือ มันเอาหุ่นพวกนี้ไป scooping เหรอใช่ไหม นี่อะไร โอ๊ยโอ้ยเขา cutscene ถ้ามัน jump scare ไม่ใช่ cutscene นะนี่ผมว่าน่ากลัวแหละ อุ้ยสวยสวยจัด อุ้ยลุกขึ้นยืนแล้ว ฉันอยากได้ร่างคุณ อุ้ย อุ้ยจะแตกแล้วเพื่อนวิ่ง เออนั่นแหละ โอ้โหจะยืนอยู่นิ่งๆทำไมวะ เฮ้ยอะไรอะ อะไรคิดก็เปิด flashlight อะนี่ flashlight เหรอ อ๋อปั่นไฟ อ๋อ flashlight ใหม่ต้องปั่นไฟตลอดเหรอ โอเค ส่องไฟตรงนี้ อ่า ตัวเปิดแล้วโอเคมาครับทุกคนเราควรจะเล่นไงต่อ กด spacebar เพื่อที่จะพังไม้นี่ใช่ไหมไม้ ระวัง อ๋อ นี่เหรอ ต้องเจอตัวอะไร เอ็นนาดใช่ไหม ถ้าที่ผมจำได้ อุ้ย ว้าว เฮ้ย มาได้ไงวะเพื่อน โมเดลแบบนี้ด้วยฮะ โฟร์ เค ดูดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มามามา โอ้เจ้าโอ้เจ้าโอ้เจ้า ว้าว เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกลงไม้ลงไม้ โอ้ย โทษขอโทษลงไม้ไป ไฟดับไฟดับมองไม่เห็นปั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 น เฮ้ยเลิกตามเฮ้ย โอ้ โอ้ โอ้เฮ้ยโอ้ตัวนี้ Help Wanted นะโอ้โห ว้าวเอามาใช้ประโยชน์ดีมากเลยเพื่อนเกมนี้เฮ้ยตัวตัวตัวมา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  จุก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  เฮ้ยเฮ้ยมัน มัน เฮ้ยโอเคเราควรทำอะไรต่อเราควรทำอะไรต่อ เฮ้ย มันรู้เหรอรู้ได้ไงอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เอาปิดอยู่ด้วย ไฟยังไม่ติดเหรอเราต้องไปหาไฟได้ไงวะ แบบนี้เล่นยังไงเนี่ย คือผมก็ไปศึกษามาคร่าวๆแล้วสำหรับแบบนี้นะแต่ก็ปกติมันจะมีทิปยื่นออกมาไงเออที่มันเป็นจอมอนิเตอร์ใหญ่ๆฮะอันนี้มันหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้อ่ะว้าวนาฬิกาหน้า baby โมเดลฟ็อกซี่โอ้โหเสียงเดิน เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ มิสเตอร์ฮิปโปโปเตมัสเหรอ เฮ้ยหมา หมามันทำอะไรของใครเนี่ยโต๊ะของลูอิสนะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่าแต่อาจจะใช่ เฮ้ยโอเคโอเคน่าจะอ่านแล้วน่าจะอ่านแล้วอ่านดิอ่านดิ จับแก ดีการกิฟอยู่ ไม่ตีอ๋อต้องไปหาโต๊ะไอ้คายอะโอเค let's go เอาเจอแล้วอ่ะ เจอแล้วว่ะแต่ไหนอะคีย์การ์ด ไหนอะคีย์การ์ด Where the frick key card เนี่ยโต๊ะคาย What เนี่ย to คาย อ๋อถึงคายจากจอนโอ้โห ว้าวเย้เย้โอ้ยไปไงสเต็ปจูมาเตอร์นี่แถบเขียวฮะ มาไหนดูดิ จอนนี่ไงเจอแล้วงัดตรงไหน งัดตรงไหนบอกด้วยเออนี่แหละเออเจอแล้วทิ้งคิวปั๊บโอเค let's go เจอแล้วเสียบปักอ่าเรียบร้อย ว้าวมา เปิดเปิดนี่ไงกุญแจม่วงอยู่ไหนขอดูหน่อยสิ นี่ไงเอออีกแล้ว มับ ไหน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 ข้างในมีกุญแจสีม่วงด้วย เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งไหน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 ขอเสียบดูก่อนข้างในมีอะไร ว้าวห้องแลบแวนนี่เหรอฮะเอ้ยเออ create ดีกว่าเอ้ยอะไรเนี่ย อ๋อนี่เหรอที่มันเปลี่ยนเด็กกลายเป็นหุ่นยนต์เหรอใช่ไหมเอานี่ไงไฟสว่างแล้ว เราต้องต่อไฟใช่ไหมเนี่ยทีนี้ฮะขั้วลบขั้วบวกขั้วบวกขั้วลบเจ๋งแจ๋ว ลองหยิบมาดูฮะทำอะไรตกมันจะเสียงดังเปล่าวะโอเคไม่ไม่ ในเกมหลักนี่เสียงตกตกตกปอกแป๊กเลยฮะหาสีเขียวเขียวก่อนดีกว่าฮะอันไหนมันมีเขียวเขียวอ่ะนี่เขียวเขียวเนี่ยใช่ไหม อ่าใช่ใช่ใช่เอ้ยเขียวเขียวน้ำเงินนี่ไม่ใช่ฟ้าเออมันมีสองสี มาอยู่นั่นแหละเขียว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 ชมพู เขียวเขียวนี่ไงเขียวเขียวฟ้านี่ไงใช่โอเคจัดเลย ตรงไหนตรงสีน้ำเงิน โหมันสลับกันเกือบทุกอย่างเลยฮะเห็นไหมสายอะไรขยับกันหมดเลยเฮ้ยเสียผิดผมว่ามันน่าจะเกิดอะไรสักอย่างขึ้นระเบิดหรือเปล่าวะสีชมพูอยู่ทางขั้วลบโอเคต้องหาสีชมพูทางขั้วลบ นี่ปะ อันนี้ชมพูเยอะเกินไม่เอา อันนี้ปะ ชมพูเขียว ไม่เอา นี่ปะ ไม่ใช่วะไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างรุนแรงเลยทิ้ง นี่ปะ เออนี่มันจะใช่ นี่ใช่นะ ใส่สีแดงต่อไปสีอะไรสีเขียวอะสีเขียวก็เป็นเหลืองแดงเหลืองแดงต้องหาเหลืองแดง เหลืองแดงนี่ปะ นี่ปะวะ มันกลับหัวได้นะอย่าลืมนะ เอ้ยใช่ปะวะไม่ใช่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  เหลืองแดงเขาพี่ข้างบนดิ ว่าใช่ชัวร์นั่นโอเคเรียบร้อยเสร็จ let's go boy เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยไปกิ้งไกลกันนี้เลยเหรอโอเคหาสีเขียวมันมีอยู่เขียวตรงกลางก่อนเขียวตรงกลางนี่เขียวตรงกลาง ไม่ใช่ นี่ปะ ไม่ใช่ เฮ้ย เฮ้ยถ้าไม่ดีแล้ว ถ้าไม่ดีแล้ว ดูก่อนเราต้องเกิดตรงไหนฮะดูก่อนว่าเราจะเกิดตรงไหนฮะถ้าเกิดไปเกิดตรงที่เราต้องส่องไฟใส่ โอเค อุ่นใจขึ้นเยอะเลย มา โอ้แต่คือใส่ใหม่หมดทุกอย่างเลย โอเคได้ได้จัดไป ไม่ไม่ไม่ชมพูแดงฟ้าชมพูแดงฟ้านี่ ชมพูแดงฟ้านี่เจอละแปะเรียบร้อยเสร็จนั่นไงได้ยินเสียงอะไรเปิดไหม เสียงชัยชนะ ชัวชัว ไปแล้วนะแอนนาดลาก่อนแล้วก็ไม่ต้องเจอกันอีกตลอดกาลไม่ใช่ละผมแค้นมาตั้งแต่ภาค Sister Location แล้วไปปีนเลยดีกว่า อีแจ็ค อ่ามาละปีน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  โอเค จบแล้วฮะ อ่า ห้องถัดไป โอ้โห อะไรฟะเนี่ยแล้วไฟยึดไปเลยเหรอ ไม่คิดจะให้มาหน่อยเลยอู้มีนี่ด้วยฮะ มันเหมือนเป็นตัวดีเจอ่ะ ใช่ป่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้มันมันหมุนไปหมุนมาหนูจะโอ้ยตกใจหมด เออ แต่นี่มีคำแนะนำอะเออ น่าจะง่ายละโอเค